เพื่อนๆคะพบกันเช่นเคยนะคะ ทีมงานท่องเที่ยวไทยไปกับ Army Land เราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝาก เพื่อนๆ และก็น้องๆ ที่สนใจติดตามเราทาง Army Land Channel YouTube นะคะสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจอย่างไรนั้นตามทีมงานเรามาเลยค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีนะฮะตั้งแต่ปี 2559 นะฮะประมาณเดือนตุลาคมตอนนั้นท่านพลเอกวิจักรสิริบุญศพนะฮะตอนนั้นท่านมีดำรงยศเป็นพลโทเป็นแม่ทัพภาคที่3นะท่านได้รับพระราชกระแสหรือพระดำริจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะฮะท่านทรงดำริว่า หน่วยทหารเนี่ยมีพื้นที่เยอะแล้วก็มีกำลังพลเป็นจำนวนมากเนี่ยก็อยากจะให้ทหารเนี่ยได้ลองมาฝึกทำเกษตรกรรมปลอดภัยพวกเกษตรอินทรีย์อะไรพวกนี้ฮะอยากเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับช่วยเหลือประชาชนหรือชาวบ้านอะไรต่างๆตามแนวชายแดนอะไรก็เป็นที่มาของโครงการทหารพันธุ์ดีเริ่มต้นขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยพอมีการฝึกอบรมต่างๆของ กำลังพลที่เราส่งไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เป็นสิริจักรพันธ์ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย เราก็เอามาต่อยอดนะฮะโดยที่มาทำการฝึกอบรมให้กับ กำลังพลประเภทพลทหารน้องๆของเราที่มารับราชการ2ปีนะฮะก่อนที่จะปลดไป จากประจำการเนี่ยก็ให้มีความรู้ติดตัวในเรื่องของเกษตรปลอดภัยครับ แล้วก็ทำดำเนินการเรื่อยมาก็มีการขยายจากพลทหาร ก็ไปสู่ ครอบครัวด้วยนะแล้วก็ปัจจุบันขยายสู่ชุมชนรอบค่ายนะฮะส่วนนี้น้องๆพลทหารที่เข้ามา2ปีนะครับที่อยู่กับเราเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากการสอบถามความสมัครใจว่ามีใครสนใจนะครับสนใจก็เขาจะมีสมัครเข้ามาส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเราก็ดูคนที่ดูแล้วว่ามีความพร้อมทำการมาฝึกอบรมเพื่อที่ให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้จากกำลังพลส่วนหนึ่งที่เป็นนายทหารและนายสิบที่เราไปเข้ารับการฝึกอบรมศึกษามาจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เป็นสิริจะมาสอนอบรมเหล่าน้องๆทหารพันธุ์ดีเนี่ยตอนนี้ก็จบไปได้หลายรุ่นแล้ว20 กว่ารุ่นแล้วครับแล้วก็เด็กๆพวกนี้ หลังจากที่ปลดประจำการไปเนี่ยเราก็จะทำเรื่องขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชให้นะครับเพื่อที่จะให้น้องๆเหล่านี้นำเอาเมล็ดพันธุ์พืชจากโครงการเนี่ย นำเอาไปปลูกลองเอาไปทำการเกษตรที่บ้านนะครับแล้วก็บางคนนี่ นะก็อาจจะไปทำเป็นอาชีพนะที่บริเวณพื้นที่และชุมชนที่เขาอยู่นะครับเราก็มีการจัดกำลังพลเป็นพี่เลี้ยงเป็นนายทหารและนายสิบของเราเนี่ยไปเยี่ยมเยียนซึ่งน้องๆเหล่านี้บางคนเนี่ยสามารถที่จะไปประกอบอาชีพเป็นหลักเลยเลี้ยงครอบครัวได้นะก็ถือว่าโครงการทหารพันธุ์ดีเนี่ยโครงการที่มีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะน้องๆพลทหารที่มีความสนใจที่จะศึกษาเรียนรู้ไม่มีประสบการณ์มาก่อนไม่เคยปลูกอะไรมาเลยแต่พอมาได้มาเรียนรู้ อยู่ในค่ายของเราเนี่ยเป็นเวลา2ปีเนี่ยเข้ามาฝึกอยู่ในแปลงอะไรจนชำนาญเกิดความรู้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปแนะนำให้กับชุมชนของตัวเองได้รู้วิธีการทำเกษตรที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของตัวเองและก็ชุมชนโดยรวมด้วยครับหลักๆเลยของเราเนี่ยจะทำการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชซึ่งเป็นที่นิยมบริโภคกันในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างนะ เราก็ได้รับการจัดตั้ง เป็นศูนย์ ผลิตเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อนช่วยเพื่อนภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ดำเนินการปลูก จำนวน 13 ชนิดของเรานะที่เป็นพืชที่เจริญเติบโต ได้ดีในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของเราใน 13 ชนิดแล้วก็ส่วนหนึ่ง เราก็ได้จากโครงการทหารพันธุ์ดีจากจังหวัดอื่น ที่เป็นเครือข่ายของเรานะอีก3ค่ายส่งเมล็ดมาเก็บเรามีโรงเก็บสำหรับรักษาเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ไว้นะฮะเพื่อรอการแจกจ่ายกับชาวบ้านนะฮะก็จะมีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ 20 ชนิด ก็รวมๆแล้วเนี่ยเมล็ดพันธุ์พืชของเราเนี่ย ถ้าเป็นน้ำหนักนะรวมกันแล้ว700กว่ากิโลกรัม สามารถผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ประมาณ 452,000 เมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าเพื่อสำหรับให้พระองค์ท่านได้ทรงนำมาไปช่วยเหลือประชาชนที่เวลามีเหตุ ภัยพิบัติต่างๆหรือว่าเวลาท่านไปเยี่ยมราษฎรและราษฎรตามแนวชายแดนอะไรต่างๆที่เขาขาดแคลนแล้วก็จะเอาตรงเนี้ย ส่งไปช่วยเหลือ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริเขามีห้องเก็บตัวอย่าง ซึ่งให้เราไปดูงานและได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งจากคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริเพื่อที่จะนำมาก่อสร้างดัดแปลงจากอาคารที่เรามีอยู่ในพื้นที่โรงซ่อมเก่าๆแล้วก็เอามาปรับปรุงทำเป็นอาคารเก็บเมล็ดพันธุ์พืช ซึ่งจะมีการควบคุมอุณหภูมินะฮะ ให้อยู่ที่ประมาณ 13 องศา และก็ความชื้นไม่เกิน 35% เก็บได้ประมาณ 2 ปี ถึงเวลาที่จะต้องนำเอาไป แจกจ่ายเนี่ยเราก็จะมีเครื่องจักรในการที่นำไปบรรจุในซองรักษาคุณภาพของเมล็ดไว้ไม่ให้มันตาย สามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้ โครงการของเราเนี่ยเราทำเพื่อที่จะเอาไว้เพื่อจะ แจกจ่ายให้กับประชาชน ตรงนี้เราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งตรงนี้ ที่ได้รับพระราชทานนะฮะพระองค์ท่านพระราชทานมาให้เนี่ยส่วนหนึ่ง ประมาณ 30% นะฮะท่านจะให้เราสำหรับเอาไว้สำหรับเอามาเพาะ แล้วก็เอามาปลูกเพื่อที่จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนส่วนหนึ่ง และดูแลกำลังพลส่วนหนึ่งฮะแล้วก็จะมีการ เอาผลผลิตส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาจำหน่าย โดยเราเปิดร้านจำหน่ายของเราเองที่บริเวณ ในค่าย บริเวณประตูหน้า แล้วก็ประตูหลังค่ายนะฮะโดยเราใช้ชื่อว่า Army Farm นะฮะตรงนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็พูดง่ายๆว่า ผลผลิตของเราเนี่ยเป็นที่นิยมให้กับคนทั่วๆไปที่เขาเข้ามาใช้สถานที่เราในการออกกำลังกายเลยวัตถุประสงค์หลักอีกอันหนึ่งเลยนะฮะของโครงการทหารพันธุ์ดีนะก็คือต้องการที่จะกระจายความรู้ในเรื่องของเกษตรปลอดภัยออกไปสู่ชุมชนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรอบค่ายแล้วก็ชุมชนห่างไกลเด็กและเยาวชนทำเหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะฮะในการที่จะให้เด็กที่เข้ามาดูแล้วเกิดความสนใจแล้วก็หันมาใส่ใจสุขภาพ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งผู้ใหญ่และก็ทั้งเยาวชนนะครับถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนผ่านมา ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ขอให้หาโอกาสนะครับแวะมาในค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถของเรานะครับเราก็จะมีของดีซ่อนอยู่ภายในเขตทหารเรายินดีต้อนรับเนาะสามารถที่จะเข้ามาติดต่อกองบัญชาการช่วยรบที่3เนี่ยเราจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับกองยุทธการและการข่าวเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะให้การต้อนรับมาด้วยตัวเอง หรือไม่ก็ทำหนังสือมาแจ้งมาว่าอยากจะเข้ามาชมโครงการของเรากำหนดวันที่มาแล้ว เมื่อเราดูแล้วว่าไม่ได้ซ้ำซ้อนหรือตรงกับของใครแล้วก็จะตอบกลับไปแล้วก็เราก็จะจัดวิทยากรนำพาเข้าชมได้ให้อย่างทั่วถึงเลยครับยินดีทุกเมื่อทุกอย่างนะครับที่ผมกับพวกผู้ใต้บัญชาได้ทำเนี่ยนะก็เป็นการสนองซึ่งพระดำริ ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพซึ่งท่านได้ทรงพระเมตตาให้กับปวงชนชาวไทยทหารที่ท่านทรงเล็งเห็นว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะครับมีความพร้อมเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเวลาไปปฏิบัติราชการสนามต่างๆเราก็จะเอาความรู้ตรงนี้ได้ไปช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดนที่เราได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นความภูมิใจเหล่าทหารหาญของพวกเราครับโดยเฉพาะของ ชาวค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถแห่งนี้ครับ
<laughs> เป็นอย่างไรบ้างคะบรรยากาศที่เราได้ชมกันวันนี้ ทุกๆวันจันทร์หลังเที่ยงนะคะ ทีมงานท่องเที่ยวไทยไปกับ Army Land เราก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอค่ะสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจที่จะชมสารคดีดีๆ แบบนี้ สามารถติดตามได้ที่ Army Land Channel YouTube นะคะ เราก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้ท่านทุกๆวันจันทร์สำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ